กรุงรัตนโกสินทร์สมัยประชาธิปไตย สวัสดีครับ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงสุดท้ายคือสมัยประชาธิปไตย ซึ่งเป็นช่วงเวลาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 พ.ศ. 2475 จนถึงปัจจุบัน อย่ารอช้าตามคุณครูไปดูกันเลยครับ
เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่ครูเล่าถึงพัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น และสมัยปฏิรูปประเทศไปแล้ว ครูจะอธิบายถึงพัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์สมัยประชาธิปไตยที่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยให้ฟังนะคะ จากผลของการเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกและการปฏิรูปประเทศในช่วงการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยทำให้คนไทยบางกลุ่มมีความคิดก้าวหน้าเห็นควรให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเข้าสู่สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ซึ่งเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกราษฎรได้รับความเดือดร้อนจนกลายเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 โดยกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่าคณะราษฎรซึ่งประกอบด้วยข้าราชการทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน ซึ่งในวันที่คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นได้มีการประกาศนโยบายเพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศ 6 ประการด้วยกันคือ 1. จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลาย เช่น เอกราชในทางการเมือง ทางการศาล ทางเศรษฐกิจและอื่นๆของประชาชนไว้ให้มั่นคง 2. จะต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศให้ประทุษร้ายต่อกันน้อยลง 3. จะต้องบำรุงความสุขสบายสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่จะจัดให้ราษฎรมีงานทำทุกคน จะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ ไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก 4. จะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอกัน 5. จะต้องให้ราษฎรมีเสรีภาพ มีความเป็นอิสระเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลัก4ประการข้างต้น 6. จะต้องให้การศึกษาเต็มที่แก่ราษฎร ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกให้แก่ปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่สืบเนื่องกันมาเป็นเวลากว่า 700 ปี มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาจนถึงปัจจุบันนี้
รัฐธรรมนูญคืออะไรเหรอครับ
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ โดยรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับจะมีหลักการและเจตนารมณ์ที่จะส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน สนับสนุนให้ประชาชนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการปกครอง และการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างเป็นธรรม กำหนดกลไกให้ฝ่ายศาล ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหารให้ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งประเทศไทยได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญมาแล้วหลายฉบับ และฉบับปัจจุบันคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 นับเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 18 ของประเทศค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆเพื่อทบทวนความรู้กันแล้วนะครับ น้องๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ
หลังจากที่เกิดการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว ก็มีการพัฒนาในด้านต่างๆตามมาด้วย มีการพัฒนาในด้านใดบ้างคะ ด้านการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพทางการเมืองมากขึ้น เกิดองค์กรทางการเมืองต่างๆ เช่น พรรคการเมือง คณะรัฐมนตรี และรัฐสภาเป็นต้น ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงในการเลือกตั้ง มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง แต่ทั้งนี้ก็ยังเกิดความขัดแย้งทางการเมืองหลายครั้ง เมื่อการปกครองประเทศไม่เป็นไปตามแนวทางประชาธิปไตย โดยเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งทางการเมือง เช่น เหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 เหตุการณ์ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 และเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเป็นต้นค่ะ ประเทศไทยอยู่ภายในการปกครองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 แต่การปกครองของไทยยังคงมีปัญหาความขัดแย้ง ซึ่งส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ด้านเศรษฐกิจ ในปีพุทธศักราช 2504 รัฐบาลได้ประกาศใช้แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มีผลทำให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไป เกิดการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในเขตเมือง เกิดการอพยพแรงงานจากชนบทเข้ามาทำงานในเมือง ธุรกิจการค้า การลงทุน ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคนยากจนในภาคเกษตรกรรม กับภาคอุตสาหกรรม และความเจริญของเมืองกับชนบท อย่างไรก็ตาม การพัฒนาที่เน้นหนักทางภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ก่อให้เกิดปัญหาต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ ที่มีประชาชนส่วนใหญ่ ยังคงประกอบอาชีพในภาคเกษตรกรรม ผนวกกับเกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำขั้นรุนแรง ในพุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 จึงทรงแนะแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับการดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ด้านสังคมและวัฒนธรรมได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายหลายด้าน เช่น มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากประเทศสยามเป็นประเทศไทย ยกเลิกบรรดาศักดิ์และละยศตำแหน่งข้าราชการ เช่น ขุนหลวง พระ พระยาเป็นต้น เกิดชนชั้นใหม่ โดยชนชั้นใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอาชีพที่ทำ เช่นพ่อค้า นักธุรกิจ ข้าราชการ เกษตรกร และนอกจากนี้อัตราผู้รู้หนังสือมากยังมากขึ้น คนไทยนิยมเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยและศึกษาต่อต่างประเทศ นอกจากนี้วัฒนธรรมตะวันตกยังเข้ามามีอิทธิพลในวิถีชีวิตของคนไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในสังคมเมือง เช่น การแต่งกาย การรับประทานอาหาร กิริยามารยาท และค่านิยมที่เน้นวัตถุนิยมเป็นต้นค่ะ และในขณะเดียวกันก็มีกระแสอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณี ทั้งราชสำนักและในสังคมทั่วๆไป เช่น พระราชประเพณีทางชลมารค พระราชพิธีแรกนาขวัญ วันเฉลิมพระชนมพรรษา และตลอดจนประเพณีลอยกระทง สงกรานต์ ทั้งนี้เพื่อรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยและชาติไทย ในขณะเดียวกันก็เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยจัดตั้งองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชื่อปัจจุบันคือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ฟื้นฟู อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาติและท้องถิ่น การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมตามมาหลายประการ เช่น ปัญหาเรื่องจริยธรรม ค่านิยม ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากร ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเป็นต้นค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวในวันนี้ เรามาฟังความรู้ดีๆจากช่วงนี้ชี้แนะกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
ช่วงนี้ชี้แนะ
ช่วงนี้ชี้แนะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานสามารถสรุปเป็นนิยามได้ว่า3ห่วง2เงื่อนไขคือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันบนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม พอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นมีเหตุผลหมายถึงการใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องต่างๆโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงรอบตัวซึ่งจะต้องอาศัยความรู้และคุณธรรมเป็นเงื่อนไขพื้นฐาน เงื่อนไขความรู้หมายถึงความรอบรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตและการประกอบการงาน ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมคือการยึดถือคุณธรรมต่างๆตลอดเวลาที่ประยุกต์ใช้ครับ